ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โอ้ โอ้
ออกมาแล้วออกมาแล้วเขาอีกแล้วออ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 กแล้ว นั่นแหละ สวัสดีครับสวัสดีตอนสีแรงๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามันจะไปปล่อยตาเฮา
ปลาไหลน้อยครับมื้อนี้มาแก่มือครับพี่น้องมานำมาสืบเบิ่ง
เทใส่ใส่ของ ไอ้ปุ้ยโอ้ถิ่มลงนี่
เออทีมน้องหันมันแพร่ฝุ่นมันโดนลงหั่น
หลายแต่ปุ้ย
ปลาไหลน้อยติ อืมฝุ่นอู้ยหลายครับพี่น้องปลาไหลน้อย
ตัวน้อยๆแม่หลายแท้ ไปเอาอันนั้นมา
ใส่ ปลาไหลน้อยก็มาหลายแต่พี่น้องเอ้ย
ปลาไหลน้อย
พวกน่ะ
งั้นเจนที่เอาไปปล่อยสา
อือ ปลาไหลหน่อยพี่น้องเอ้ยหลายคักมัดก้นเนี่ยท่านเนี่ยมัดก้นเด้
เอา
เอาออกแล้ว
ใส่
ปุ่นเสียงห้องอดอยู่ในหูในหู
เออเออ
นั่นฟังเสียง
เออ
ปลาไหลใหญ่พี่น้อง
อยู่ใส่ดิ
นั่น
เอาลงไปอีกพี่น้องไม่ได้ยินดอกให้มัน
อ๋อพี่น้องก้นเอาปลาไหลหน่อยไปปล่อยพี่น้องเอ้ยทำอะไรคักแท้แตกยุ่มยุ่มอยู่ โอ
แต่พ้อเขาแท่งมาถึงมันแล้วมันจะตัวหน่อยหน่อย
ย พวกน่ะเป็นเสียนเป็นเอ็นอยู่
เป็นเส้นเป็นสาย
ว้าติ
อืม
แม่มพุ่น
อืม อืม
ปานขี่ไก่เดียนพี่น้องเอ้ย ก้างเลยแน่น่ะโคตรเอาเลยเพียง
ว่าสิบ่เอาละฮะเทียบมันถมสามันก็สิคือเก่าเลยปุ้ย
แม่มันสิตาย
แม่น
ไปปล่อยสาเฮา
ถมบวกนะ มันเพิ่นถมบวกนี่กะ
พวกน่ะ แม
หลายคักแท้ป้า
่ปานขี่ไก่เดียนพี่น้องเอ้ยจกเอาจกเอาปาด
หลายคักแท้
ลูกปลาไหลครับเอาไปปล่อยพี่น้องเอ้ย หาพบพ่อกับอีสานสตอรี่ครับพี่น้องมื้อนี้แม่มันสินบ่าวปุ้ยครับหาลูกปลาไหลไปปล่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ปล่อยน่ะ
ปล่อยสา
ปล่อยสาปล่อยสาเพียง
เอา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 ท่านได้ ท่านได้
ปล่อยลงไป เอ้ย
ปล่อยไปแต่กินคือเก่าดอกพี่น้อง
แม่น ไง ปวดเอาอีกพี่น้องเอ้ย ปวดน่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่มันลายสัก
ลงไป
อืม
หาแนวหยัดไป
บัว คน
ก้นมันแหม มันที่ออกแหม หาแนวหยัดก้นก่อน
ไปปล่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นถมสามันก็สิตายถิ่มซื่อๆนั่นนั่นเอาไม้เลยทหาร
เสียดายแหม คนแห้งก็ได้
อืมแม่นก็ลายๆครับ คน
มันสิซับ เนี่ย
เป็นเสียนอยู่คนออกมาแล้ว
สาม
เออเพิ่น
มันตัวจริง
เอาไป
ตัวบ่จริง
ไปปล่อยเด้อพี่น้องนี่ พวนไม่ว่ามันฉีกกระเดียน ป้า
เฮ้ย
แจกเงี้ยๆขึ้นมา ไปจุ่มน้ำไว้บ่น
จุ่มอยู่ น้ำอยู่ใส่
อันเดียวขี้ตม ปาด อยู่บวกเดียวได้นี่ คักแน่เนาะ
หลุมเดียวแสดงว่าแม่มันอยู่นี่
เอาลองอีกพี่น้อง
แม่สินหามันกัน
ค่อยๆ
มันจะเป็นผงอยู่นี่ได้น้อย
แม่น
อยู่ใต้นี่นะ
นี่ผุ่นเสียงอดหลด อันนั้นออกมาเลยพี่น้องไอ้เต้าหูเออเต้าหัว อ่ามีคืองูหนุ่ยออกมา อันน่ะ
ไปอีกตัวหนึ่ง สองหางเลยว่ะ
เห็นหูบ่ล่ะโยหัน
เห็นทุก
พูนพี่น้องเอ้ย
สองตัว จุ่มน้ำไป
จุ่มแล้ว พี่น้องหูหนึ่งเอาเมืองมันแม่นหูปลาไหลบ่พี่น้องเอ้ยเอา
ก้นเรา
ไปใส่ละ
นี่ยัง
อันแม่นขี้นู่นนั่น
กินว่า
ขี้นู่นพี่หูสอดนางเทิง เอา โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง
ไปใหญ่ปานไหน
เห็นตาหางเห็นตาหาง
เอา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 เนี่ยมาใส่
เห็นตาหาง ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
โอ้ โอ้
ออกมาแล้วออกมาแล้วเขาอีกแล้วออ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 กแล้วเขาไปอีกเขาไปอีกเขาไปอีก จะไปจึบจะไปจับจะไปจึบเดี๋ยวมันก็ออกมา เอามันก็ออกมา เอาคือมีสองหาง
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยว พี่น้องเห็นมั้ยพี่น้องเห็นมั้ย เอาละครับ ว่าครับอีสานสตอรี่ครับพี่น้องวันนี้บ้าปุ๋ยแม่มันสินครับพี่น้อง ตามหาปลาไหลหน่อยไปปล่อยครับ พอปลาไหลใหญ่ก็ถึงทีดี อืม
ถ้าเทียบเพิ่นถมมือเสียดายแหม
แมน
ได้ล่ะ
ปูดปูดเห็นตาหาง เอาสั่นแล้ว
เอามือออกเด้อ
จะพาทีนี้เขาไปให้นี่เอาไป
หูหยังหูหยังนี่
เอาหุ้ยมาทางปูดให้ เอา
ตัวน้อย
มันคือหน่อยก็เก่า นี่พี่น้องเห็นมั้ยเห็นมั้ย เห็นมั้ยเบาๆใส่
คนลุงลุงอยู่หั่น อืม
ใส่ ใส่
อืม
อืมอู้กับหัว
อืม ตั้งหัว
กับหัวกับหัว
หัวกับหาง
มือขึ้นมาปล่อยขึ้นมาปล่อยขึ้นมา
หัว เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อืม ปล่อยขึ้นมาโอ้โห บ่น้อยปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเอาดัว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 แล้วพี่น้องไปแล้วโอ้โห
โอ้โห บ่น้อยเด้อนี่
บ่น้อยเด้อพี่น้องบ่
งามอยู่
นี่แล้วถือเบ็ดซ้ำนี่ก็ย่างอ้อมบ้านนะพี่น้องก็สิเข้าเฮียนได้ เอ้ยเห็นหอนหู
โอ้ หึ
ว่าน่ะ
อืม
พร้อมงามนี่พี่น้อง ได้แล้ว เอา พวกน่ะดัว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 อยู่พี่น้องเอ้ย
โชว์ก่อน
ลงไปลงไป
จังลง
รบรบ
ไปแช่น้ำไว้เด้อวันนี้เบิ่งกันนะเบิ่งมันนี่
เอาหาอีกหาอีก
อ๋อมีหางอีกหัวหนึ่งอยู่
ใส่ ใส่หัวมั่วเป็นตะยานเติมปลาไหลยังมีสองหัว
หัวตัวน้อย นั่น
โอ้ตัวหน่อยเป็นยางเนาะ
ปุ่น
พวกน่ะ อืม
หัวน่ะ นั่นนะเทียบเพิ่นถมก็เสียดายไหมพี่น้อง
พวกน่ะเอ้ยแต่ยัวยัวอยู่พี่น้อง
อือ ไปปล่อยสาเฮา
เอาเดี๋ยวหาหูอีกพี่น้อง
ไป
พี่น้องดังอุดดีเนาะว่าหันนี่
ดังอยู่มันเคลื่อนที่
ได้ยินบ่ เอา
เคลื่อนตัว
ดังอุดให้มันหักให้มันซับเป็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วพี่น้องเฮ้ย นั่นนั่นเห็นว่ามัน
ใส่
ว่ามันเห็นตัวแล้วเหลี่ยมเหลี่ยมว่าหันนี่
เหม็นยังวะ
นั่นน่ะ
เหม็นปะ
จากว่าหูเปียกๆเลยลงไปล่าง
ไปแล้วล้าง
เอานำก่อนต่อพี่น้องเอ้ยอู้นี่ใน เอา
ปุ่น
เห็นบ่เห็นบ่
เนี่ยบอก
เอา
มันอยู่ใต้ไม้
เออบ่เป็นหยัง
เนี่ย
เงี้ยปันไดใหม่เอาออกก็ได้ตัวนี้
พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่หูบานนี่
แม่มันสิอยากกลเองเด้อสิว่าไอ้ปุ๋ยคือบ่กล คือบ่อั่นซอยเมียเนี่ยให้เล่าผักตัวหั่นล่ะ
อืม กุน
ไว้สิกลเอามันบ่หนักปานใดดอกพี่น้อง
อืม
พอเฮ็ดได้อยู่
บ่ยากดอกพอเฮ็ดได้อยู่ปล่อยมันบักพากอยู่หั่นล่ะบัดนี้
แม่น
ฮึ
<coughs> แต่ว่าคิดยากอันหนึ่ง
งัวที่ไร
รถลงมางัวไหล
เอาอย่าคิดยาก
พี่น้องเอ้ยยามสิเมียเมียทางใดล่ะบัดนี้เฮา
อืมนำเอาปลาไหลเฮานี่เดี๋ยวมันสิลงหูก่อน
งัวไหลเฮา
เห็นบ่
เห็นช่วยพุ่นพุ่นมันไปทางพุ่นคือกัน
กดลัดทางพี่เด้อเอามีสองหางพี่น้องสามหาง ออกมาแล้ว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 
งามอยู่
พูดพูดเอาล่ะพี่น้องโอ้ย
มันอยู่ใต้อันนี้
ไต่ต่อ
ใต้ตัว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ยหุ่นพี่น้องขึ้นมา
อู้ตัวงามอยู่
ขึ้นมาบ่น้อยเด้อซ้ำกันกับตัวนั้นตัวว่าหันนี่บุยเอ้ย
บ่หน่อยเด้อ อ้วนน่ะ งามอยู่เด้อ
จังสี่แล้ว
งามอยู่เด้อพี่น้อง
บ่กลน้ำก็สิบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอา
แท่งแท่งมันก็แท่งยากเพราะว่ามัน
มันอยู่ใต้ต่อ
มันต่อน้ำหยังมันก็บ่ เห็นมันเดี๋ยวสิไปนำตัวหุ่นอยู่ปุ้ย
ตัวใด
ตัวอยู่
สั่นแล้วเอา
มันอยู่ใต้ตัว
ลงไป โอ้
ขอนไม้อยู่หั่น
นับได้เป็นพันๆตัวพุ่นละพี่น้องเอ้ยทั้งปลาไหลหน่อย
พันบ่พันก็ต้องพันติ
อืม
เอามันเป็นหยัง
เอาก็บ่เอาหัวลงไปพาเอาทางหางลง
เอาหัวลงแล้วมันบ่ลงทีแล้ว
เอาอย่างนี้ซะเกินพี่น้องเอ้ย
แต่ละหาง
หาตัว
หางอยู่ไสอีก
อันนี้หันละ ปล่อยหน่อยเดี๋ยวมันอยู่ใต้ตัวมันกลนบ่ได้
สิปล่อยอยู่หั่นล่ะมันบ่ได้
มีหูอีกบ่
ถมกัน
ครับ
มันมีน้ำอยู่มันกลัวน้ำมันอยู่ของ
อืมพี่น้อง ได้มอง ไงมันก็สิถมครับ เสียดาย ถมมันนะมันตายพี่น้องเลย คนไปปล่อย
ขาเฮาพุ่นล่ะ
อืม สาเฮาพุ่นน่ะ
หม้องมันสิยัง
อืม คนไปคนมาว่าถืองูใหญ่บัวโกนซืนวืนสิคักเนาะ
คักอยู่นั่นล่ะ
บ่พอเทียติ
บ่พอ
อืม
พอหันไปพออยู่เดะล่ะ หาไปเรื่อยพี่น้อง แต่ว่าจั่งใดก็ถมคือเก่าล่ะบ่ คนไปก็ถมไปนำ
ถมไปน้ำพี่น้องเลย ถ้าพี่ว่าไม่สิ
หึ คนไปรอนนี่ล่ะ
งามเก้าอ่ะ อันนี้หูยัง คือหูใหญ่เติบอยู่นี่นี่
ไส
นั่น
อะไรนี่นะ อันนั้นมันหยังขี้กระเดียนตัวนี้เอากุจี้
บ่ไปปล่อยดอกกุจี
เฮ้ยขึ้นเอาอย่า
นี่พี่น้อง บ้าหูไหม กิงปิง ลงไป
มันโตพอดี
นี่จักตัวตัวเดียว
สองสามตัวได้บ้าง เป็นเหลืองๆหูใหญ่มันอยู่ใต้ไม้นี่ติ
จากว่า
เอาไปสิ
นี่ ดูดาดูดาเลยพี่น้อง
เห็นบ่ฮู้เออละ
บ้าทำปล่อยลงหูรถ ไหลแล้วพี่น้อง โอ้
ต้นตัวน้อย
ไงมันนี่ทิ้งได้เอาเนาะ
สิเอาเฟียงลงใส่ให้มันอยู่อยู่อันสาเฮาแม่เพิ่นเพิ่นว่าเอาเฟียงใส่ มันอยู่น้ำเฟียงมันเอ้าเป็นจั่งใดเด้
ก่อนเฟียงทิมลง
อืม
เขาสู้เขายากเลย
ตัวนี้เนาะ
บนพี่น้องดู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 อยู่ เขาหู้
ตัวนี้คือขาวดีนะ
ดอน
ดอน
ไปพี่น้องบานเอาไปปล่อยครับมันสิตายก่อน ตัวนี้เขาก็ได้อยู่ดอกสองตัวเลยเนาะ
ไปยังสอง
ไปเอาบาน
ตัวหน่อยก็ปล่อย
อืม สิตายก่อน
มันสิตายก่อนพี่น้อง
ไปยังมาซ้ำอีกอยู่ เนี่ยทางไหนเราเฮาหัวสิบ่ไร
เดี๋ยวพี่น้องบอกมัน ขอคนหมดเลย
เอาแถมอีกสิ นะพี่น้องมานี่หอดให้หอดหน้าเลย เออผล
มันยังบ่ไหลไป
ยังบ่ยังเด้ ผลสิตายอยู่ โอ้ยังวันเป็นสองสามร้อยตัวเลย
บ่ฮอดดอก
อืม
อือใช่ล่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังบ่ไหลไป
ยัง
เจ้
นี่ละหาง
เอ้ยพี่น้อง ลงไป อันนี้สิปล่อยเด้อพี่น้องตัวน้อยน้อยนี่ ปล่อยลงสาเฮานี่แหละ
ตัวใหญ่อะปล่อยลงทอด
ยังไงจะกิน
หมดแล้ว ตัวนี้หมด
ไม่พี่น้อง เห็นแต่ด้วยนี่ก็เอามือเพียงไอ้ปุ้ย
อืม
ยังบ่
หมดแล้ว
มันบ่หอดสองร้อย พี่น้อง ตัวใหญ่เนี่ยก็ เอา <laughs> เอาออกเอามือออกให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย อืมพี่น้องเห็นอยู่ เดี๋ยว บ่พี่น้อง เออ <laughs> เอาไปไว้หั่นน่ะเฮาไป วันนี้อั่นเอาก้อนเฟียงลง ให้มัน เพิ่นบอกว่าอั่นแก่แก่นั่นเฟียงหมู่นี่แม่ปุ๋ยถิ่มลงเลยเด้อ เฟียงอันนั่นเฮานี่
ปล่อย
ไป อันใดน้อน้อยๆนี่ เด็กเด็ก ไปปุ้ย เอาลงอาบน้ำแน่น่ะนะ อยู่ทางหลังแหม
ใช่
มานี่มานี่
แต่คนยังไม่อยากอาบคือว่า
มานี่มานี่ มานี่มามาพี่มา
มาปล่อยบ่อนพี่น้อง
มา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 
เทลงเลยเด่น
พี่น้อง อืม เอาเลย ไป ไปไงเด้อบัดนี้เด้อ เอาเฟียงมาใส่ให้มัน ให้มันสนให้มัน อยากลงน้ำติฮะ อยากลงน้ำติ
ให้ขึ้นไป
ลงวะ
ขึ้นมาขึ้นมา
บ้า ของแข้งของขาอยู่